ถ้าใครถามว่าเย็นนี้ไปกินอะไรกันดี แต่ต้องขอเป็นร้านที่กินเต้นเล่นดื่มได้ด้วย
พักจะบอกทุกคนเลยค่ะว่ามาร้านนี้เลย
เพราะร้าน W House นอกจากจะมีอาหารที่น่า eat สั่งมาอร่อยถูกปากทุกเมนู
และยังเป็นร้านที่มีดนตรีสด
ร้องเล่นเต้นจอยขอเพลงก็ยังได้
อาหารก็อร่อยนั่งฟังเพลงชิลๆจะขาดเครื่องดื่มไปได้ยังไง
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าร้านนี้เขามีเครื่องดื่มมีฟอง
แล้วคือมีให้เลือกเยอะมาก
อยากจะกินเครื่องดื่มแบบไหนสไตล์ไหนที่นี่เขามีหมดส่วนผักนี่เลือกไม่ได้ก็กินทุกกษัตริย์เลยค่ะเมนูอาหารก็ไม่ต้องคิดเยอะค่ะ
ส่วน แล้ว
จิ้มเมนูไหนก็อร่อยทุกเมนูขนาดพักอยู่นนท์ยังต้องขับรถมากินถึงสุขุมวิทซอยแปด
นี่ขนาด ระหว่างรออาหาร
ก็ขอจิบเบาๆเปิดต่อมรับรสกันสักหน่อยเมนูแรกขอสั่งเป็นพาสต้าจานนี้ชื่อ
เม จาน
rigatoni meatball ของทอดก็จะเป็น
ของ
chicken tender มาพร้อมกับเลมอนและ
เสิร์ฟ
dip cheese ส่วนจานที่ถ่ายรูปสวยๆนี้ก็แซลมอนทาท่าแล้วเมนูที่ผักชอบที่สุดทำมาแล้วต้องสั่งขอยกให้
ส่วน พัก
sea skewer จานนี้เลยเสิร์ฟมาพร้อมน้ำจิ้มสามสไตล์เมนูน่ากินอีกเยอะมากที่ยังไม่ได้สั่ง
ที่ แล้วยังมีเมนู
แล้วร้านนี้เขาไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะคะ เขายังมีชั้นสองให้ขึ้นไปม่วนจอยมานั่งประชุมคุยงานหรือสังสรรค์ปาร์ตี้หรือถ้ามาคนเดียวก็ไม่ต้องกลัวเหงามานั่งหน้าบาร์เมาส์มอยกับบาร์เทนเดอร์ได้เลยว่าที่นี่ค็อกเทลทำถึงมากใครเป็นสาย
จะขึ้น หรือ บอก แต่ถ้า
extrovert แบบผักต้องนั่งข้างล่างเลยบอกเลยว่าอาหารร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตาของเขาอร่อยทุกเมนูจริงๆ
ต้อง เพราะ
คือรู้เลยว่าเชฟเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดทุกเมนูจานนี้ที่คิดว่าสั่งมารสชาติก็คงงั้นๆ
ค่ะ อย่าง แต่พอ
กินเข้าไปถึงกับตาโต grill มาดีมากความสุกกำลังดีหอมกลิ่น
คือเขา
smoke ไปจิบไปแถมยังมีดนตรีสดให้ฟังบอกเลยว่าฟินสุดๆไปกินมาเริ่มรู้สึกว่าอิ่มจะลุกเต้นก็ใส่เต็มไปเลยคุณพี่
กิน กิน อยาก
ร้านเนี้ยบรรยากาศเป็นกันเองมาก
อยาก
จะกระซิบบอกว่าถ้าใครเป็นสายฝอเนี่ยต้องชอบร้านนี้
แล้วดู
พี่ๆนักร้องนักดนตรีคือลงมาม่วนจอยกับพวกเราด้วยอะทุกคนร้านนี้นี่คือลืมเวลากลับบ้านไปเลยพี่พนักงานทุกคนบริการดีน่ารักไปครั้งหนึ่งรับรองติดใจต้องมาซ้ำรถมาที่นี่เขามีที่จอดบี
มากิน พี่ ได้ เอา หรือจะนั่ง
ที เอส มาลงสถานีนานาเดินอีกไม่กี่ก้าวเข้าสุขุมวิทซอยแปดเห็นป้าย
แล้ว ถ้าเห็น
W House แล้วพุ่งตัวเข้าไปเลย